เอาพี่น้องครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ เอฟ ซี แม่สุภาพครัวลำเพลินที่เคารพรักสู้ขู่สุคนครับพี่น้องครับ มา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 ครับ มาเบิ่งนายแม่ให้จ้ะสวัสดีครับคุณนายแม่ครับผม
สวัสดีค่ะ
โอ้ คือได้นั่งเก้าอี้งามแต่ว่ามันนี่ป้า
แฟนคลับ เอฟซี
ได้นั่งเก้าอี้สวยไม่ยอมออกจากห้องเลยพี่น้องครับ หากเอามาส่งบ่
เออ แมน
โอ
เขาก็มาส่งกันเลยมาเนาะนั่งอยู่นี่เฮ็ดคลิปอยู่นี่แหละ
้ เมื่อนี้เดี๋ยวพาเบิ่งเก้าอี้แล้วจะพาไปเบิ่งของดีของหมองนึงครับพี่น้องครับ
อีหยังของดี
เอาของคุณนายแม่สั่งมาหน่อยดิ เบิ่งหมองนี่สก่อน
โอ
แต่ก่อนอื่นคือมาสัมภาษณ์คุณนายแม่วันนี้จะให้ลุงตู่ทำอะไรครับนี่เห็นคุณนายแม่โทรไปลืม
้ วันนี้วันนี้ไม่มีอะไรทำเพราะว่าเราไปเหนื่อยทั้งวัน
ครับผม
ตั้งแต่เมื่อคืนนี่ แต่เช้าเลย
ครับ
ก็ไปวัดไปทำบุญมาแล้วก็ตอนบ่ายเราก็พักผ่อนพักผ่อนเพิ่งตื่นมาตื่นมาคุณแม่ก็
ครับผม
เอ่อมานั่งกินมอม่า
กินข้าวแรงกันบ่
ข้าวแรงมอม่าเลย
ปลาเป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหมนี่
เมื่อยตัว
เมื่อย
เมื่อย
กินอาหารเสริมกินอะไรบำรุงก็ยังนี่
ไม่มีไม่มีเสริมอะไรเลย
โอ
ธรรม้ชาติกินแต่น้ำเปล่า
พี่น้อง มันก็พ่อเมื่อยนะครับตื่นมาตีหนึ่งตีสองเง่าเลยครับไม่ได้มีเวลาพักผ่อนครับไปเฮ็ดบุญเนาะก็เป็นยังเราได้บุญหลายๆแล้วก็ได้แม่เด้อ
อืม เออเดี๋ยวก็พักผ่อนเดี๋ยวมันก็ได้นอนแน่ก็สิขึ้นชีพดอก
ครับ อืม
เพราะว่าให้ลุงตู่ทำหน้าที่แทนตอนนี้คือ
ครับผม
อ่าบูชาพระ
ครับผม
ให้ให้ทำหน้าที่แทนบูชาพระแล้วก็ ข้างล่างข้างบน
ครับ
เพราะว่าตอนนี้มันยังเป็นวันที่ทำได้อยู่
ครับ
อย่าให้เกินหกทุ่มไป
ได้ได้ครับได้แม่
เที่ยงคืนไม่เอาแต่ตอนนี้คุณคุณลุงตู่ก็ทำหน้าที่แล้วไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ
อืม ตอนนี้กำลังเตรียมการเตรียมของอยู่ครับ
เอาเอาเอายัง
ก็เลยจะมาถ่ายคลิปให้คุณแม่แล้วก็พาเอฟซีไปดูขึ้นไปดูได้ใช่ไหมข้างบนนี่
อ่ายังไม่หมดยังไม่หมด ได้ไม่เป็นไร
อ่าเดี๋ยวจะพาพี่น้องขึ้นไปดูว่าทำอะไรอะไรบ้างให้ลงคลิปให้คุณนายแม่ครับ
อืม ใช่ใช่ใช่
อืม
เพราะว่าคุณแม่มันขึ้นไปไม่ได้มันเหนื่อยมันขึ้นยาก
ครับผม ครับครับ
ก็อาศัยให้ลุงตู่ทำทำหน้าที่แทนไม่เป็นไร
อืม
อ่าอนุโลม
ครับผม
อนุญาตบาทถ้ำแล้ว
ได้ได้ครับ
ไม่เป็นไรเอาอโหสิให้
ครับ
สิ่งไหนที่ไม่ดีสิ่งไหนที่ดีแล้วก็อโหสิ กรรมให้กันทำไป
ครับ
เพราะว่า ตอนนี้คุณนายแม่ขึ้นบันไดมันก็ขึ้น
อืม
<laughs> มันขึ้นยาก
ขึ้นยากไม่ยากปกติแล้วคุณนายแม่จะนอนข้างบนเลยแต่วันนี้เวลาเดินขึ้นเดินลงมันไปยากไม่ยากครับอายุเพิ่นเริ่มหลายแล้วเพิ่นก็เลย
แม่ โอ้ยจะหอดเจ็ดสิบเฮ็ดจั่งใด๋ค่อยสิไปได้อยู่บ่
ครับอืม
แต่ว่าท่านหอดเจ็ดสิบก็เมื่อยแล้ว
อืม <laughs> ขนาดร่างกายบ่ได้ใหญ่บ่ได้อ้วนนั่นนี่ขันขึ้นไม่ใช่คุณตายคักเนาะ
<laughs> โอ้ยตายตายเอ็ดเลียดเลยเมื่อยเมื่อยแล้ว
นั่นครับอันนี้ก็คือจะเป็นห้อง ห้องแต่งแต่งตัวแล้วอีกอย่างหนึ่งห้องอะไรนะคุณนายแม่ ที่คุณนายแม่ชอบพูดบ่อยๆห้องอะไรนะ
เอา ห้องใส่ส่งใน
ห้องใส่ส้มในข่อยแล้ววะ เบิ้งไปน้องข้างในครับพี่น้องครับ
<laughs> ห้องใส่ส่งใน
ก็จะมีเสื้อผ้าเสื้อผ้าแล้วก็มีกระจกโอ้มีเครื่องสำอางครับ ที่ขาดไม่ได้วันนี้เอามาส่งก็คือนี่แหละเก้าอี้นุ่มมุนมุนมาครับพี่น้องถึงสเปคแล้วครับ
<laughs> เออเออ เก้าอี้หมุนเก้าอี้หมุน
มาเดี๋ยวสิพาไปดูอ่าโชว์งามครับพี่น้องครับ
พาเพิ่นไปเบิ่งหยังอีกอ่ะ
เอาโชว์ตู้โชว์คุณแม่
อ๋อ
คุณแม่ถ่ายคลิปลงก็ยัง
เออ
อื
โพสแล้วโพสแล้ว
แต่จะไม่ได้ถ่ายคลิปใช่ไหม
โพสโพสโพสหนึ่งสองโพสนี่ล่ะ
อ้าวตามประตูมากเลยครับ
เอาไปไปไปพาเพิ่นไปเบิ่ง
อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวครับครัวลำเพิ่นมาเศร้าบริเฮ็ดเพราะว่ามันแคบครับพี่น้องครับของมันหลายก็เลยเฮ็ดข้างนอกครับนะครับอ่าประดับประดากับป้ามากครับประดับประดาครับเนี่ย
เดี๋ยวอีกวันสองวันก็จะมีสติกเกอร์มาติดอีกแหละ
อ่าใช่สติกเกอร์ก็จะมาติดอีกโอ้รูปของเราอลังการงานสร้างพี่น้องครับ รูปก็ได้แม่ครับติดสนั่นนั่นไหลครับ
เอาก็อยู่ในกรอบของเฮาล่ะแคบๆแคบๆ
นี่ นี่ตรงนี้ทำไงตรงนี้
ตรงนี้อย่าไปส่องดิ
เออ
อย่าไปส่องให้เพื่อนเห็นด้วย
เออ นี่พี่น้องรู้ครับพี่น้องครับโอ้ยป่านโรงแรมครับพี่น้องครับ จวดครับนี่ครับเป็นอย่างนี้พี่น้องครับนี่มาแล้วมาแล้ว มาเบิ่งพี่น้องครับนี่โอ้ย ราคาชุดนี้ให้พี่น้องเดาครับพี่น้องเท่าไหร่เนี่ยชุดนี้ครับพี่น้องครับนี่ ตู้นี่ที่แรกเสียมาสองตู้แต่ว่าพันนี้อยู่ตู้เดียวครับพี่น้องก็ได้มาตู้เดียวก่อนครับนี่ ข้างบนเป็นไงพี่น้องครับไปซองกันไปแล้วเรื่องอารามงามคักครับพี่น้องนี่ จวดจาดฟาดบึ้มครับพี่น้อง เสริมบารมีครับพี่น้องครับ ประดับโชคประดับลาภครับเสริมบารมีครับ อีกตู้หนึ่งที่ว่าเสียก็คือตัวนี้ครับพี่น้องครับนี่มาใส่ตัวนี้อีกครับนะครับ ตู้โชว์นะครับพี่น้องเบิ้งด้วยครับนี่ เรื่องอารามงามคักครับผมว่าเสือปลาครับ ว่าจะเป็นเรือเป็นม้า แก้วมังกรครับพี่น้องครับตู้โชว์นี่ อันนี้ก็จะเป็นมีดอาถรรพ์ ลงยันลงอาคมต่างๆครับที่ว่าเพิ่นไปเฮ็ดบุญแล้วเพิ่นอัน เป็นเจ้าภาพแล้วก็เพิ่นก็ถวายมาครับพี่น้องครับนี่โอ้ งามคักครับมีด นี่ อีกตัวนึงกำลังสั่งอยู่ครับโอ้สั่งยากเฮ็ดยากประเด็นครับเพราะว่า โชว์ไว้นะครับพี่น้องครับโชว์ไว้ แล้วก็อยากได้ก็ไม่ต้องไปสั่งนะครับพี่น้องสั่งแล้วครับกลับมาส่งสั่งประมาณสามมื้อครับนี่ ส่วนสติกเกอร์ก็สั่งครับวันอังคารมาเพิ่นว่าเสียมาติดให้ครับ ประมาณวันอังคารครับอันนี้ก็สิเป็นห้อง ห้องอันนี้ก็เพราะว่า ว่าง่ายๆคือว่าเพิ่นก็สิเป็นห้องนอนเพิ่นก็แล้วแต่เพิ่นสินอนครับแล้วแต่บางเทื่อก็นอนเทิงบางเทื่อก็นอนใต้ก็แล้วแต่เพิ่นครับ เพราะว่าขาข้างบนนี่คือว่าหมดสิทธิ์แล้วล่ะครับขึ้นบ่ได้ ข้างบนก็สองห้องก็รู้นะครับมีห้องแอร์ทั้งสองห้องนะ ห้องลูกโจเก้ากับแอร์สองตัวติดไว้ห้องในสภาพกับแอร์ตัวนึงมีห้องน้ำสองห้องทั้งเทิงครับ แต่ว่าไปยากไม่ยากเพิ่นว่าครับพี่น้องนี่ อ่ะตามลุงตู่มาครับนี่ กับบรรยากาศ ทุ่มกว่าๆครับ มันก็ได้รับมอบหมายให้มา เอาดอกไม้ขึ้น บูชาพระครับแต่ว่าก่อนจะขึ้นก็จะถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง สักก่อนครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นก่อนนี่ข้างนอกก็สิเป็นจังซี่ครับ แต่ละสีนี่เพิ่นได้สั่งดอกไม้ไว้อยู่แล้วครับประจำว่า อ่าประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับพี่น้องต่อศีลต่อศีลเขาจะมาว่างไว้ให้ ปกติแล้วสิเฮ็ดแล้วตั้งแต่เช้าแล้วครับแต่มันลืมเพราะว่าอย่างบ่ครับลืมเพราะว่า เข้าไปเฮ็ดบุญนะครับ หลังจากที่เขากับน้ำแล้วก็ไปเฮ็ดบุญต่อบุญต่อกับเช้าแล้วก็เที่ยงต่อครับนี่ อยู่ข้างล่างก็สิมีน้ำแดงน้ำเขียวน้ำเปล่าแล้วก็มีดอกไม้ครับพี่น้องบูชา พระตำหนัก พญานาคราชครับพี่น้องแล้วก็จุดธูปอธิษฐาน อ่าลุงตู่ก็คือว่าเป็นบ บริวารของแม่แม่สุภาพได้รับมอบหมายจากแม่สุภาพ ให้มา ทำหน้าที่แทนครับแต่ก็ว่าไปตามคุณแม่บอกกันครับรถกับสิมีพวงมาลัยอันนึงครับพี่น้องใส่ไปเรียบร้อยแล้วข้างล่างเรียบร้อยแล้ว บัดนี้ก็สิขึ้นข้างบนได้บัดนี้ครับพี่น้องครับมาเบิ่งครับ ข้างเทิงข้างบนมันสิเป็นจังไดครับพี่น้องวอด มาเบิ่งบันไดบอกว่าได้แม่ว่าขึ้นยากเลยครับ ขึ้นยากมากยากโอ้ รถนี่ก็ง่ายไหมนะรถ <laughs> ผู้ใดไม่ง่ายรถเอาผาสีแดงของได้แม่นี่ เห็นไหมครับบันไดมันสั้นครับพี่น้องครับนี่แต่ว่ามีเล่าจับด้วยแต่ว่าขึ้นแต่ละข่าวนี่ ขนาดลูกตู้ก็ยังได้ขึ้นเห็นป่ะนี่ นี่ มันก้าวต่อก้าวก็ได้มันก้าวยากครับอายุมันหลายเห็นป่ะเนี่ยนี่ เห็นป่ะพี่น้องครับมันสั้นครับพี่น้องนี่ ขึ้นยาก ฟ้าสิขึ้นได้ปู ปู ยางขึ้นกระดูกลั่นแอดแอดแอดอยู่ครับพี่น้องครับเนี่ย เห็นไหม โอ้ยไฟข้างนอกก็บ่ออกหมดเลย นะครับ นี่ของนี้ ของนี้ก็จะเป็นของก็ได้แม่ครับของนี้แต่ก่อนเราจะขึ้นมานอนของนี้ มีแอร์ห้องอันนี้ก็จะเป็นห้องนุ่มจูแต่ก่อนก็มีแอร์สองตัวครับในห้องง่ายครับ ทางพี่ก็จะเป็น อ่าห้องพระครับ ตรงนั้นก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำสองห้องครับ เป็นเครื่องซักผ้าแล้วก็จะซักผ้าตากผ้าเรื่องของพระครับ ของพระเรื่องนี่ก็จะเป็น <coughs> ทางนี้ก็ขออนุญาตนะครับเด้อครับ ทางนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นพระอ่าประจำบ้านนะครับไม่ได้ไม่ได้ย้ายไปไสครับสิอยู่ประจำบ้านตลอดครับหมดนี้ครับ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นพระลงมาจากรถตู้ครับพี่น้อง ประจำการอยู่รถตู้ก็คือเวลาสิออกงานก็คือต้องเอาพระชุดนี้นะครับลงไปประจำการอยู่รถตู้ แล้วก็บูชาในรถตู้แต่ว่าตอนนี้รถตู้ก็ได้รับมาจากคนได้แม่คนขึ้นมาข้างเรื่องก็เลยต้องมาบูชาข้างเรื่องครับ เนี่ยดอกมงดอกไม้เล่าเตียงเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับ แล้วแต่ทำการ ถวายบูชาอย่างเดียวครับพี่น้องครับอ้าวโอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องมาสักนิดก่อนครับเด้อพี่น้องครับ กับความเคลื่อนไหวของช่อง คุณนายแม่สุภาพรำเพลินครับพี่น้องครับเบื้องแรกมาแล้วอยู่ดีมีให้สุขุสุขคนครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการให้คลิปต่อไปของช่องแม่สุภาพครัวลำเพลินนะพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับผมจวดครับ